สวัสดีครับนานาทุกคนครับวันนี้ก็ กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour อีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ได้ออกมาทำคลิปแล้วครับนะนะหลังจากที่ ไม่ได้ทำมานานนะครับ คันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นคันตกปลาช่อนของผมนะครับกับ จักรยาน จักรยานยนต์คู่ใจนะครับในตัวของ Suzuki จี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าหมายสภาพหมายนี้หมายแรกนะครับ อยู่แถวอบตบางปลานะครับนะนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหมายแรก เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว เราไปลองติดตามรับชมดูนะครับ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ช่อง Aum On Tour ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องนี้นะครับนะนะเห็น มีคนลอกผักตบออกเป็นช่องที่สวยนะครับพอสมควรนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเริ่มตีกันเลยครับนะนะ พอเราออกมาสายแล้ว ตีขึ้นฝั่งก่อนจะเป็นยังไง มีตัวกัดหรือเปล่า ขอให้กัดนะครับ กบยาง Junior V-One ไม่ค่อยพลาดนะครับนะนะ กลัวแต่ปลาไม่กัดอย่างเดียวครับ วัดไม่ติดกับวัดไม่อยู่นี่น้อยนะครับนะนะ ถ้ากัดแล้วเหยื่อจมนี่โอกาสติด มีถึงเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะลักษณะของอ่าเกสรเบ็ดกับตัวเนื้อยาง อ่าผมเน้นเน้นมาแล้วนะครับ ว่าหัวยางมันจะแข็ง แล้วตัว อ่าท้ายของตัวกบมันจะอ่อนนะครับ โอกาสกัดแล้วตัวของ อ่าคมเบ็ดมันจะเปิดมันจะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับนะ โอกาสน่ามีตัวนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า คือยังไงผมออกมานี่คือผมตีช้ากว่านะนะท่านอื่นแน่นอนนะครับ พอผมออกมาก็ เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ นะท่านอื่นนี่คือเขาตีกันไป เยอะแล้วล่ะครับ เดี๋ยวลองเดินไปตรงตรงมุมนู้นครับนะผมว่ามุมนู้นมีโอกาสได้ลุ้นครับแล้วเราก็ตีมาที่หน้าท่อ เดี๋ยวลองตีไล่ดูครับนะนะ โอ้ขึ้นฝั่งไปเลยครับ อันนี้ผมก็ตีทำระยะอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ปลามันตกใจนะครับนะนะ เราก็ตีไกลๆทำระยะไปก่อนครับแล้วเราค่อยเดินตามไปครับ แต่ปลานิลไม่เยอะนะครับ เขาน่าจะลอกอยู่สัก น่าจะประมาณภายในอาทิตย์ที่แล้วนะครับดูแล้ว เพราะหญ้าที่ลอกขึ้นไปยังไม่ตายหมดเลยนะครับ เดินไปข้างหน้าดูครับ ผมสนใจหน้าปากท่อนะครับนานาทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตรงมุม มุมผักตบนะครับ นี่ครับถ้ามีมันน่าจะแอบอยู่ ข้างๆปากท่อนี่นะครับ ตีไล่ดูครับ มีนะนะท่านอื่นเขา น่าจะตีก่อนหน้าผมแน่ๆนะครับ แหมหน้าตามออกมากัดมากเลยนะครับนั่นนะ ในมีช็อต กัดไปฝากน้าๆบ้างนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ออกมาทำคลิป โหอาทิตย์กว่าครับ หลังจากงานประจำ ที่เยอะมาก อาทิตย์ที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเบาบางลงแล้วครับ น่าจะได้ออกมาทำคลิป มาฝากน้าๆบ่อยๆขึ้นครับ โอ้โหถ้าแอบอยู่หน้าท่อนี้ ไม้นี้ไม่น่าจะพลาดครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ครับมุมนี้เป็นมุมที่ ก็น่าจะมีอีกมุมหนึ่งครับ ตีไกลๆเลยนะครับนะนะ ตียัดตีแหย่ไปเลยครับ โอ้เป็นมุมที่น่ามีตัวโดนมากครับ ถ้าไม่มีก็คงจะเจอนะนะท่านอื่น ตกไปก่อนหน้าผมแล้วล่ะครับ น่ามีมากนะครับนะนะช่องนี้ คือตามนิสัยปลาช่อนเขาก็จะขึ้นมานอน อยู่ในพื้นที่ที่ ตื้นๆนะครับน้ำตื้น เพื่อรอซุ่ม กัด ลูกปลา นี่ครับมุมนี้ครับน่าจะออกมาจากตัวของผักตบ นั่นไงครับกัดแล้วครับ วัดนะครับนั่นนะวัดครับอยู่ครับนั่นนะอยู่ครับ อยู่ครับตัวสวยด้วยครับเบาๆเบาๆ โอเคครับนั่นนะเห็นไหมครับตัวแรก โอ้ดีนะไม่รู้ว่ากล้องถ่าย เจอช็อตกัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับขอให้ ขอแค่ให้กัดครับนะนะ กบยางจูเนียร์ครับตัวนี้ผมใช้เป็น วี ทู นะครับนะนะ เนี่ยครับสวยๆเลยครับ นี่ครับนะนะตัวสวยเลยนะครับตัวใหญ่ด้วยมิดคอครับตัวนี้ เนี่ยครับ มิดคอครับ จูเนียร์ วี ทู นะครับนะนะฝากไว้ด้วยนะครับในค่ายของอ่ำออนทัวร์ครับ ตัวแรกมาแล้วครับมาในเช้าเลยครับ ผมว่าแล้วมันต้องมีครับ สวยๆเลยครับนะนะ อย่างไรก็ต้องฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ในช่องอ่ำออนทัวร์ด้วยนะครับหากชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ สุดยอดมากครับนะนะ สวยๆนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมใน พี อี หน้านะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้กี่ตัวนะครับ กบย่างจูเนียร์ วี ทู นะครับตัวนี้มิดคอครับ สวยๆเลยครับ ห้าขีดครับแน่นอนครับตัวนี้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ